จิงโจ้อันตราย นีล โรเบิร์ตสันยังคงเนี้ยบ เฉียบคม ส่วนกุมารจีน อู่อี้เจ๋อ แทงลงไปนั่งยาว สวัสดีครับ สรุปผลแข่งขัน สนุกเกอร์รายการ UK Championship 2025 ณ บาร์บิกันเซ็นเตอร์ เมืองยอร์ก ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี 2024 จัดทรัมป์เอาชนะแบร์รี่ฮอว์กินส์ 10-8 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 147 แต้ม จางอันตา แชมป์รับเงินรางวัล 250,000 ปอนด์ หรือประมาณ 10 ล้าน750,000 บาท รองแชมป์รับเงินรางวัล 100,000 ปอนด์ หรือประมาณ 4 ล้าน3แสนบาท รางวัลเบรกสูงสุด 15,000 ปอนด์ หรือประมาณ 645,000 บาท รูปแบบเป็นรายการสะสมคะแนน ใช้รูปแบบการแข่งขันเช่นเดียวกับรายการชิงแชมป์โลก โดยให้ผู้เล่น 16 อันดับแรก เป็นตัวยืนในรอบ 32 คน อันดับนอกจากนั้นเป็นตัวยืนในแต่ละรอบลดหลั่นตามลำดับ ผลแข่งขันประจำวันที่ 30 พฤศจิกายน 2568 รอบ 32 คน ใช้ระบบ 6 ใน 11 เฟรม อู่อี้เจ๋อ ชนะไมเคิลโห 6-4 เฟรม นีล โรเบิร์ตสัน ชนะจูเลียน เลอเคริร์ก 6-2 เฟรม มาร์ค เจ วิลเลียมส์ ชนะเดวิด กิลเบิร์ต 6-4 เฟรม ผังจุนสือ ชนะเซียวกัวตง 6-2 เฟรม ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 16 คน รับเงินรางวัล 15,000 ปอนด์ หรือประมาณ 645,000 บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบ 32 คนรับเงินรางวัล 10,000 ปอนด์ หรือประมาณ 430,000 บาท ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด 147 แต้ม คนที่ 1 เลียมพันเลน แทง maximum break 147 แต้ม ในนัดที่เอาชนะเคลานปาเทล 6-1 เฟรม รอบคัดเลือก 1 เป็นการแทง maximum break ครั้งแรกในการเล่นระบบอาชีพ และเป็นครั้งที่ 232 ของผู้แทง maximum break คนที่ 2 ชางบิงยู แทง maximum break 147 แต้ม ในนัดที่แพ้สตีเฟนแม็กไกวร์ 6-5 เฟรม รอบคัดเลือก 2 เป็นการแทง maximum break ครั้งแรกในการเล่นระบบอาชีพ และเป็นครั้งที่ 233 ของผู้แทง maximum break ตั้งแต่รอบ 32 คน แบ่งสายการแข่งขันออกเป็น 2 สาย สายบน รอบ 16 คน จัดทรัมป์พบกับซื่อเจียฮุย มาร์คเจวิลเลียมส์พบกับผังจุนสือ อูอี้เจ๋อ พบกับนีลโรเบิร์ตสัน รอบ 32 คน ติงจุนฮุย พบกับสู้ซือ มาร์คแอลเลน พบกับสกอตโดนัลสัน สายล่างรอบ 32 คน ไคเรนวิลสัน พบกับเอเลียสเลเซอร์ แบร์รี่ฮอว์กินส์ พบกับเดวิดลิลลี่ มาร์คเซลบี้ พบกับเลยไพฟาน รอนนี่โอเซลแวน พบกับโจเยอหลง รอบ 16 คน จอห์นฮิกกินส์ พบกับชอนเมอร์ฟี่ รอบ 32 คน แกรี่วิลสันพบกับจางอันตา เจ้าซินถง พบกับหลงเจอห่วง โปรแกรมถัดไป สนุกเกอร์รายการ UK Championship 2025 ณ บาร์บิกันเซ็นเตอร์ เมืองยอร์ก ประเทศอังกฤษ ในรอบ 32 คนใช้ระบบ 6 ใน 11 เฟรม วันจันทร์ที่ 1 ธันวาคม 2568 เวลา 2 ทุ่ม ติงจุนฮุย พบกับสู้ซือ เจ้าซินถง พบกับหลงเจอห่วง เวลาตี2มาร์คแอร์แลนด์พบกับสกอตต์โดเนนสัน แกรี่วิลสันพบกับจางอันตา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ